รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้มีอายุ หกสิบ ขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ควรมีสาวๆ ถือยาหอม ยาหม่อง ยาดม นั่งข้าง
สุขสันต์วันเกิด ขอให้มีความสุขคิดหวังสิ่งใด ดังใจปรารถนา เพลงนี้ขอมอบให้คุณ ในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ครับ ขอให้มีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขออวยพรวันเกิดเลิศทุกสิ่ง ชีวิตจริงสุขสันต์ชื่นหรรษา ปลอดโรคภัยไกลทุกข์สุขอุรา ปรารถนาสิ่งใดในชีวี ขอให้ได้สมหวังดังตั้งใจ เกียรติยศสดใสในศักดิ์ศรี ทั้งเงินทองไหลมาดั่งวารี เป็นคนดีเด่นดังของสังคม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. จยะดิธีสลีวันลำเลิศขอพรประเสริฐถือวันเกิดปีน้อง ขอปันปอนงามติดตามวันก้องคือเจ้าปีน้องหายคุณข้องมองใจสปะเป็นภัยเป็นเคราะห์เพื่อมันลัดเลาะสะเดาะออกจากไป โรคาพยาธิพวยภัยสิ่งอันตรายของเฮือยายเคลื่อนจาก ถึงบอกว่าความทุกข์ความจนจะได้มาดนพ้นจากความทุกข์ยากสิ่งที่บดีขอให้หนีพัดพลากขอให้หลุดพ้นจากเจ้าของวันเกิด โดยดีสิ่งที่บ่งามบ่ดีที่เป็นราคีฮือหนีไก่ห่าง มังมูลตุนเต้ามีเขามีของมีเงินมีทองเต็มบ้านเต็มเล้า มีความสำราญเบิกบานเตียงเต้ายิ่งใจหนุ่มเฒ่าฮือเจ้าเกษมศรี ขอฮือมีอายุวันนะพลังเดชะอำนาจบารมีร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอยู่ดีกินดีตั้งนี้ไปตลอ
ถ้าจะแต่นะเจ้าไอ้ป๊อบ
ด ปันปอนงามเฮอเจ้าของวันเกิดเป็นปอนประเสริฐถึงนิพพานจันยอดคนฮักคนหุมคนตุมคนกอดคนอ้อนคนออดบ่หายบ่สว่าง ต่อไปขอฮือโชคดีมีใจผมขออวยชัยฮือเจ้าของวันเกิด Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดครับ
สุขสันต์วันเกิดคร
สุขสันต์วันเกิดครัับ
บ
เสียเสียเมื่อนี้เป็นเมื่อสันวันดี เป็นวันที่ผู้มีบุญลงมาเกิด เป็นวันคล้ายวันเกิดผู้ประเสริฐอีกหนึ่งคน ขอพรดลบันดาลให้สบายดีเด้อทุกอย่าง ทั้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ความยากจนก็อย่ามาไกลขอให้ไปเด้อไกลห่างอีกทั้งความโชคร้ายอย่ามาได้ละไกลเคียง อย่าได้มาใกล้ชิดโอ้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 ละนา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย ให้เจ้าสำบายดี ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สำบายดีให้สำบายดีขอให้อยู่ดีมีแห้ ง ให้เจ้าสำบายดี ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สำบายดีให้สำบายดีขอให้อยู่ดีมีแห้ง ให้เจ้าสำบายดี ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สำบายดีให้สำบายดี ขอให้มีความสุขความเจริญมีแต่ความร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อครับเด้อ ให้อยู่ดี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ไผไผกะฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว อ้าวสิแปลให้ฟังบาดที่นี่แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแห้งใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุยืนยาวคือนั่นตายนั่นล่ะ
จังสั่นบ่
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่